คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการสร้างโฟลเดอร์มากมายเพื่อเก็บแอปของคุณ เพราะตอนนี้คุณมีคลังแอปแล้ว มันจะจัดหมวดหมู่แอปทั้งหมดที่คุณใช้โดยอัตโนมัติ หมวดหมู่ที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดจะมีแอปที่คุณเพิ่งดาวน์โหลด รวมทั้งจะแสดงแอปคลิปที่เพิ่งใช้งานด้วย โหมดกระดิกก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ในการเปิดใช้งานบนระบบ iOS 14 คุณต้องแตะลงบนบริเวณพื้นที่ว่างบนหน้าจอ และแทนไอคอนแอปทั้งหมดจะเริ่มกระดิก ในโหมดนี้คุณสามารถลบแอปหรือย้ายไปไว้ในคลังแอปได้โดยคลิกเครื่องหมายลบ ถ้าต้องการออกจากโหมดกระดิก ให้แตะพื้นที่ว่างหรือคลิกเสร็จสิ้นที่มุมขวาบน โหมดนี้ยังช่วยคุณซ่อนหน้าจอที่คุณไม่ได้ใช้งานจริงๆ โดยไปที่โหมดกระดิก แล้วกดแถบที่มีจุด ซึ่ง 1 จุดเท่ากับ 1 หน้า คุณจะเห็นหน้าจอที่มีหน้าทั้งหมดปรากฏแยกต่างหาก ลบเครื่องหมายติ๊กถูกออกจากหน้าที่คุณต้องการซ่อน กดยืนยัน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าต้องการดึงหน้าเหล่านั้นกลับมา ให้กดที่แถบอีกครั้งแล้วใส่เครื่องหมายติ๊กถูกลงในหน้าใดก็ได้ที่คุณต้องการ ตอนนี้คุณสามารถตั้งค่าแอปเริ่มต้นสำหรับเบราว์เซอร์หรืออีเมลของคุณได้ โดยไปที่การตั้งค่า และเลื่อนลงไปจนกว่าคุณจะเห็นแอปที่คุณต้องการจะตั้งให้เป็นแอปอินเทอร์เน็ตหรืออีเมลเริ่มต้น เมื่อคุณแตะการตั้งค่า คุณจะเห็นส่วนแอปเบราว์เซอร์เริ่มต้น ให้แตะแล้วเลือกแอปที่คุณต้องการจากรายการได้เลย แถมระบบ iOS 14 ยังมีลูกเล่นเจ๋งๆ อีกอย่างที่ช่วยให้คุณซ่อนโฟลเดอร์รูปภาพที่เพิ่งลบไปได้ โดยไปที่การตั้งค่าและเลือกส่วนรูปภาพ เลื่อนลงไปจนกว่าคุณจะเห็นส่วนอัลบั้มที่ซ่อนอยู่ ถ้าคุณเปิดใช้งานปุ่มอัลบั้มที่ซ่อนอยู่ ใครก็ตามที่ใช้โทรศัพท์ของคุณก็จะสามารถเห็นรูปพวกนั้นได้ ฟีเจอร์แสนสนุกใหม่แต่ก็สำคัญสุดๆ คือโหมดการล้างมือ ถ้าคุณมี Apple Watch นาฬิกาจะตรวจจับการล้างมือของคุณ และทำให้แน่ใจว่าคุณล้างมืออย่างน้อย 20 วินาที และคุณยังจะได้รับการแจ้งเตือนให้ล้างมืออีกด้วย ระบบจะส่งการแจ้งเตือนให้คุณ ถ้าคุณไม่ล้างมือภายในไม่กี่นาทีหลังจากกลับมาถึงบ้าน iMessage ก็ได้รับการอัปเดตเช่นกัน ตอนนี้คุณสามารถปักหมุดรายชื่อได้ถึง 9 รายชื่อ เพื่อให้ผู้คนที่คุณทำการติดต่อบ่อยที่สุดอยู่ด้านบนสุดของรายการเสมอ คุณยังสามารถพูดถึงผู้คนในการพูดคุยเพื่อส่งข้อความถึงสมาชิกบางคนในกลุ่มได้ และคุณยังสามารถคัดกรองผู้ส่งที่ไม่รู้จักได้ด้วยเช่นกัน ส่วนแจ้งเตือนฉันในข้อความจะช่วยให้คุณได้รับการแจ้งเตือนผ่านข้อความทุกครั้งที่มีการกล่าวถึง แม้ว่าคุณจะปิดเสียงการพูดคุยก็ตาม มันเป็นเรื่องที่หากแชทส่วนใหญ่ของคุณถูกปิดเสียงเอาไว้ เพราะคุณจะไม่พลาดข้อความสำคัญ แต่คุณก็ไม่ต้องเลือกคัดกรองสิ่งต่างๆ มากมายที่คุณไม่ต้องการ สำหรับฟีเจอร์ใหม่อื่นๆใน iMessage Memoji ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน มีการเพิ่มทรงผมใหม่ 11 ทรง และเครื่องประดับศีรษะใหม่ 19 แบบ เพื่อให้คุณปรับแต่ง Memoji ของคุณ และคุณยังสามารถส่งกอดและหน้าเขินอายด้วยสติกเกอร์ใหม่ได้ด้วย โหย อุ๊ปส์ และนี่เป็นข่าวร้ายสำหรับล่ามและนักแปล โหมดการพูดคุยสามารถแบ่งหน้าจอออกเป็น2ส่วน เพื่อตรวจจับภาษาที่กำลังพูดอยู่ที่หน้าจอฝั่งหนึ่ง และแปลภาษาอีกฝั่งหนึ่ง มันรองรับทั้งหมด 11 ภาษา และใช่ มันทำงานแบบออฟไลน์ได้อย่างดีเยี่ยม ดังนั้นการพูดคุยของคุณจึงยังคงความเป็นส่วนตัวได้โดยสมบูรณ์ แอปพยากรณ์อากาศก็ได้รับการอัปเดตด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เรามีการพยากรณ์อากาศแบบนาทีต่อนาทีว่าฝนจะรุนแรงแค่ไหนหรือหิมะจะหยุดตกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดา และออสเตรเลีย จะมีการแสดงการแจ้งเตือนสภาพอากาศที่รุนแรงทุกรูปแบบ เช่นพายุทอร์นาโด พายุทั่วไป และน้ำท่วม คุณภาพวิดีโอสำหรับการโทรแบบ FaceTime ก็ได้รับการปรับปรุง และตอนนี้มีความละเอียดสูงสุดถึง 1080 Progressive Scan ต้องขออภัยเพราะมันเป็นฟีเจอร์เฉพาะใน iPhone 10 หรือรุ่นใหม่กว่านี้เท่านั้น ฟีเจอร์ที่ดีที่สุดคือการสบตา ในขณะนี้มือถือปรับวิดีโอให้อยู่ในตำแหน่งดวงตาของคุณ เพื่อให้การพูดคุยทางวิดีโอมีความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณมองที่หน้าจอไม่ใช่ที่กล้อง ในระบบ iOS 14 คุณสามารถกำหนดการเตือนความจำให้กับคนที่คุณแชร์รายการต่างๆ ได้ด้วย ฟีเจอร์อีกอย่างสำหรับการช่วยเตือนคือคำแนะนำอัจฉริยะ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเพิ่มวันที่ เวลา และสถานที่ได้ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ตอนนี้ Apple Cash มีโหมดครอบครัวแล้ว ดังนั้นคุณจึงสามารถเพิ่มสมาชิกครอบครัวที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้สูงสุดถึง 5 คน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการโอนเงินให้คนในครอบครัว คุณสามารถทำได้ผ่านทางการส่งข้อความ และคุณยังจะได้รับการแจ้งเตือนการซื้อ และการชำระเงินทั้งหมดแบบรายบุคคลด้วย ส่วนกล้องก็ได้รับการปรับปรุงมากมาย คุณอาจจะไม่เคยสังเกตเห็น แต่ตอนนี้เราใช้เวลาในการถ่ายภาพน้อยลง ต้องขอบคุณประสิทธิภาพการถ่ายภาพต่อภาพที่ดียิ่งขึ้น และยังมีการอัปเดตโหมดกลางคืน เพื่อเพิ่มประสบการณ์การถ่ายภาพในเวลากลางคืนด้วย อีกหนึ่งลูกเล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเซลฟี่ก็คือ ตอนนี้กล้องหน้าได้ทำการกลับภาพให้แล้ว เพราะงั้นเซลฟี่ของคุณจะตรงกับภาพจากกล้องหน้าที่กลับด้านแล้ว iPhone ทุกรุ่นมีตัวอ่าน QR Code ในตัว ไม่ว่ามันจะเป็น iPhone 5 รุ่นเก่ากึก หรือ iPhone 12 ใหม่กิ๊ก แต่ตัวอ่าน QR Code ที่ปรับปรุงใหม่สำหรับระบบ iOS 14 นี้ สามารถสแกนโค้ดได้เกือบทุกแบบ แม้ว่าโค้ดจะมี
สาเหตุหนึ่งที่แบตเตอรี่ 1% ของคุณอาจจะใช้งานได้นานก็คือ โทรศัพท์ของคุณเน้นปลอดภัยไว้ก่อน มีแบตเตอรี่เหลือ 1% สำหรับใช้งาน Wi-Fi Bluetooth สตรีมหนัง ทั้งหมดนี้ในขณะที่ดาวน์โหลดการอัปเดตระบบ แต่ถ้าคุณแค่เลื่อนฟีด 1% อาจจะอยู่ได้สักพักเลยล่ะ มันยังเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาอีกเล็กน้อยด้วย เมื่อคุณเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณกำลังจะดับ มันจะกระตุ้นให้คุณเสียบชาร์จโดยเร็วที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นแบตเตอรี่สมัยใหม่จะชาร์จจนเต็มหรือใช้จนหมดไม่ได้ หากคุณอาศัยอยู่ในที่ที่อากาศหนาวเย็น และ iPhone ของคุณจะดับทุกๆ ครั้งที่อุณหภูมิต่ำกว่า0องศา ให้ไปที่การตั้งค่าแบตเตอรี่ และตรวจสอบดูความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ หากน้อยกว่า 85%คุณอาจจะต้องคิดเรื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะดับทุกครั้งที่คุณออกจากบ้าน แม้คุณจะเพิ่งอัปเกรดโทรศัพท์เครื่องเก่าเป็นเครื่องใหม่ ก็อย่าลืมชาร์จเพื่อนเก่าของคุณเป็นประจำด้วย การขาดประจุอาจจะส่งผลต่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่ และตราบเท่าที่คุณต้องการเก็บโทรศัพท์เครื่องเก่าไว้เผื่อฉุกเฉิน ก็ให้แน่ใจว่าคุณชาร์จโทรศัพท์อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้ง คอนโซลเกมและแล็ปท็อปเครื่องเก่าก็เหมือนกัน เปิดการใช้งาน dark mode หากคุณต้องการถนอมแบตโทรศัพท์ของคุณไว้ให้ได้นานที่สุด ยิ่งพื้นหลังของคุณสว่างมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกินพลังงานมากขึ้นเท่านั้น หากคุณใช้ dark mode โหมดนี้จะใช้พลังงานน้อยลง หากแล็ปท็อปของคุณเป็น Mac และมีคีย์บอร์ดไฟ backlight ให้เปลี่ยนการตั้งค่าเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ใช้แป้นพิมพ์ ไฟ backlight ก็ควรจะถูกปิด ไปที่การตั้งค่าแป้นพิมพ์ และเลือกระยะเวลาที่คุณต้องการให้ไฟแป้นพิมพ์เปิดอยู่ ของผมตั้งไว้ที่ 5 วินาที ในการเพิ่มประสิทธิภาพ Android ของคุณ เพียงแค่ปิด Data ของคุณเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องใช้ หากคุณปิดโหมดการใช้ Data มือถือไว้ตลอดเวลา คุณจะมีวงจรแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น สิ่งอื่นที่คุณทำได้คือลดความสว่าง เลือกใช้หูฟังแบบมีสายแทนบลูทูธ และเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องบินเมื่อคุณไม่ต้องการ Data 20%สุดท้ายของแบตเตอรี่ใช้เวลาชาร์จนานกว่าแบตเตอรี่ที่เหลือ นั่นเป็นเพราะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่อนข้างซับซ้อน เมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อย เครื่องชาร์จจะจ่ายกระแสไฟฟ้าที่คงที่ ถึงมันจะเป็นเรื่องซับซ้อนแต่จำไว้ก็ดีนะ สมาร์ทโฟนของคุณมีวงจรป้องกันเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ เมื่อเครื่องดับและแจ้งว่าคุณมีแบตเตอรี่ 0% จริงๆ แล้วมันยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เล็กน้อย แต่อุปกรณ์ของคุณได้รับการออกแบบมาไม่ให้ใช้งานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ เพราะถ้าหากแบตเตอรี่ยุคใหม่มีค่าเท่ากับศูนย์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ คุณจะชาร์จมันไม่ได้อีกเลย และคุณก็จะต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ อย่าทำให้แบตเหลือศูนย์แล้วชาร์จกลับไปเป็น 100%ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ถ้าหากคุณต้องการให้แบตเตอรี่ของคุณใช้งานได้นานขึ้น ช่วงที่ดีที่สุดคือระหว่าง 20-90% หากคุณปล่อยให้แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 0%ทุกครั้ง จากนั้นจึงค่อยชาร์จ คุณอาจจะทำให้วัสดุภายในเสียหาย และอาจจะทำให้แบตเตอรี่พังได้ เอาล่ะ มันไม่จริงที่ว่าที่ชาร์จทั้งหมดใช้ได้พอๆกัน สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้เพื่อโทรศัพท์ของคุณคือ ใช้ที่ชาร์จของแท้ ใช่ สายเคเบิลหรืออะแดปเตอร์ Apple ทั่วไปบางรุ่นอาจจะดูดีพอๆกับสายของแท้ แต่ทำไมต้องเสี่ยงล่ะ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเครื่องชาร์จที่ดี แต่ก็อาจจะมีแรงดันไฟฟ้าที่ไม่ถูกต้อง คุณไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกันอาจจะทำให้อุปกรณ์ของคุณเสียหายได้ นอกจากนี้ที่ชาร์จทั่วไปมักจะไม่มีกลไกในการปกป้องโทรศัพท์ของคุณจากไฟกระชาก หากโทรศัพท์ชาร์จไม่เข้า ก็มีแค่ไม่กี่สาเหตุดังต่อไปนี้ เคเบิลชำรุด แหล่งจ่ายไฟกระแสต่ำ หรือแม้แต่พอร์ต USB เสีย ปัญหาที่พบได้บ่อยที่สุดคือสายเคเบิลที่ชำรุด เพราะมันก็เจอมาเยอะ เราทั้งพัน พับ บิด ดึงมัน เอาจริงๆ ผมรู้สึกแย่เลยล่ะ ลองใช้สายอื่นเพื่อดูว่านั่นคือสาเหตุหรือเปล่า หากสายเคเบิลใช้งานไม่ได้ ให้ลองทำความสะอาดแจ็คสายเคเบิล บางครั้งเศษด้ายก็ซ่อนตัวอยู่ในนั้น แล้วกันไม่ให้ประจุผ่านเข้าไป โดยทั่วไปคุณก็เป่ามันได้ แต่ก็จะไม่ได้ผลถ้าแจ็คเป็นสนิม เมื่อพูดถึงการชาร์จโทรศัพท์ สิ่งสำคัญก็คือต้องเรียนรู้วิธีอย่างถูกต้อง หากคุณไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เมื่อไม่ได้ใช้งาน โทรศัพท์อาจจะกินแบตเตอรี่มากเกินไป โทรศัพท์มักจะตั้งค่าการล็อกหน้าจอเริ่มต้นไว้ประมาณ 2 นาที ซึ่งอาจจะทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ลดลงได้ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งก็คือ หลีกเลี่ยงการใช้ Data มือถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเชื่อมต่อไม่ดี แกดเจิตของคุณจะเปลืองแบตเตอรี่ เมื่อพยายามค้นหาการเชื่อมต่อ อุณหภูมิก็สำคัญเช่นกัน อย่าให้โทรศัพท์สัมผัสกับแสงแดดโดยตรง ความร้อนสูงเกินไปอาจจะทำให้แบตเตอรี่หมดได้ ตอนนี้หากไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมโทรศัพท์ของคุณแบตหมดอย่างรวดเร็ว คุณควรให้ความสนใจกับการตั้งค่าความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีคนแอบดูคุณผ่านแอป หรืออย่างอื่นที่คุณดาวน์โหลดมา
ถ้าโทรศัพท์ของคุณลดจาก 15% เหลือ 1% อย่างรวดเร็ว เป็นสัญญาณว่าแบตเก่าไปหรือว่าแบตเสื่อมพังแล้วล่ะ บางทีก็อาจจะเหลือ 20% แต่อยู่ๆเครื่องก็ดับไปซะเฉยๆ ตอนกำลังคุยเรื่องสำคัญ ทุกอย่างนี้คือสัญญาณว่าแบตไม่ดีแล้ว และคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแบต ถ้าโทรศัพท์มีแบตเหลือ 1% นานสักพักใหญ่ แปลว่าแบตโทรศัพท์มีประสิทธิภาพเหลือกว่าที่มันประมาณไว้ แต่แบตเดียวนี้ไม่สามารถชาร์จได้เต็มร้อยหรือหมดเกลี้ยงหรอกนะ เราสามารถใช้แบตให้ไม่เสื่อมเร็วได้ เริ่มด้วยการจำกัดการใช้ widget ก่อนเลย อย่าใช้มากเกินไป จะได้ไม่ต้องเสีย Data ในการให้ข้อมูลทันสมัยเสมอ แต่ก็นะ เราไม่มีคำอธิบายว่าทำไมมือถือของคุณกินแบตขนาดนั้น ลองคิดถึงความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์สิ อาจจะมีคนตามมือถือของคุณแล้วก็แอบใช้ Data คุณอยู่ก็ได้ แล้วรู้ได้ยังไงล่ะ แหมก็ฉันเป็นสาย gadget รู้หมดรู้จริงเรื่องมือถือเลยนะสิ จริงๆนะ มือถือคุณอาจจะร้อนได้เพราะหลายสาเหตุ ทั้งใช้มากไป แอป background เยอะไป ซอฟต์แวร์ทำงานผิดพลาดเพราะมาแวร์ หรือไปตากแดดร้อนเกิน ร้อนแป๊บๆเนี่ยก็อาจจะยังพอไหว แต่อาจจะเป็นปัญหาหนักเลยก็ได้นะ ถ้ามือถือร้อนอยู่ตลอดเวลา ถ้าทุกๆหน้าหนาวเวลาออกไปนอกบ้านแล้วมือถือหมดเร็วจนเป็นศูนย์เนี่ย เราต้องตรวจสภาพแบตที่การตั้งค่า แบตมือถือก็เหมือนแบตที่ชาร์จเรื่อยๆอันอื่น มันมีส่วนประกอบที่เสื่อมไปตามกาลเวลาได้ ถ้าสภาพแบตเหลือน้อยกว่า 85% อาจจะต้องคิดเปลี่ยนแบตกันแล้วล่ะ ไม่งั้นมือถือก็จะกินแบตหมดเร็วตลอดเวลาที่อยู่ข้างนอกหน้าหนาว แล้วก็อย่าลืมชาร์จมือถือเครื่องเก่าบ้าง ถึงแม้จะได้เครื่องใหม่มาแล้ว ถ้ายังอยากเก็บของเก่าเอาไว้เผื่อใช้ยามฉุกเฉินภายหน้า ไม่ชาร์จเลยก็จะส่งผลกับแบตเตอรี่ เช่นเดียวกับเกมคอนโซล แล็ปท็อป แท็บเล็ต และ gadget ต่างๆ หากชาร์จมือถือแล้วใช้งานไปในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะทำให้แบตงงได้ เพราะว่าชาร์จไฟไป แต่คุณเอามาเปิดแอปนู่นนี่นั่น มันก็เลยจะกินแบต และแบตก็ต้องชาร์จไปให้ถึง 100% อีก วงจรแบบนี้ทำให้แบตทำงานหนักและอายุสั้น คุณสามารถเพิ่มขีดการทำงานของแบตได้ด้วยการปิดแอปบ้างนานๆที บางแอปก็สวาปามกินแบตซะเหลือเกิน ส่วนใหญ่ก็กินทั้งนั้นล่ะ เช่นแอปโซเชียลมีเดียชื่อดัง แต่การปิดแอปนี่สำหรับ Android อย่างเดียวนะ ถ้าคุณใช้ iPhone ไม่เกี่ยวว่ามีแอปรันอยู่ใน background กี่แอป เว้นแต่ว่าเป็นแอปโซเชียลมีเดีย มันเป็นตัวกินแบตสุดๆเลยล่ะ จริงๆ ก็ไม่มีแอปไหนช่วยให้แบตของคุณอึดและถึกได้นานๆ เพราะฉะนั้นเช็คการใช้ความจำเครื่องและ Clean Memory บ่อยๆ ก็แล้วกัน ทีนี้คุณก็สามารถทำสิ่งที่ฉันว่ามาได้เอง คนที่ใช้ iPhone ทุกคนรู้ดีว่าความจุเครื่องหมดเร็วมาก ต่อให้ลบไฟล์ไปบ้างก็เถอะ ทั้งนี้ก็ให้คุณไปที่การตั้งค่า ความจุเครื่อง และให้ลบรูปทั้งหมดที่ลบไปแล้วให้เกลี้ยงจริงๆ ไม่งั้นก็ไปลบในส่วนความจุไปเลย อย่าลืมว่า Message ก็มีไฟล์ใหญ่ๆ หนักๆ โดยคุณสามารถจำกัดได้ว่าจะเก็บ Message ไว้นานแค่ไหน ถ้าคุณมี iPhone ในประวัติข้อความ แตะไปที่ปุ่มเก็บข้อความ มันจะขึ้นว่าตลอดกาลอยู่แล้ว แต่คุณเลือกได้ว่าจะเก็บไว้ 1 ปีหรือแค่ 30 วัน อย่าลืม refresh ความจำการทำงานมือถือบ่อยๆ มันจะได้ไม่อืด สำหรับ iPhone ไปที่การตั้งค่า ทั่วไป การเข้าถึง Assistive Touch และเปิดไว้ กดบวก แล้วกดลบ แล้วก็กดปุ่ม Power จะเห็นว่ามีแถบให้กดปิดเครื่อง กดปุ่ม Assistive Touch และกดปุ่ม Home ค้างไว้ก็เรียบร้อย ถ้าคุณเห็นว่ามันบอกให้ใส่รหัส แปลว่าคุณทำถูกต้องแล้วล่ะ แต่ Android ง่ายกว่านั้นมาก บางเครื่องมีปุ่ม Clear Memory ให้เลยในแถบ RAM อย่าชาร์จมือถือในรถเลยจะดีที่สุด เพราะว่ากว่าจะชาร์จเต็มก็ใช้เวลาตั้งนาน รถก็ไม่ได้มีกำลังพอขนาดนั้น ถ้าใช้พอร์ต USB กำลังต่ำ มือถือเราก็จะกิน power มากกว่าที่พอร์ตจะรับไหว และอาจจะทำให้ที่ชาร์จพังไปเลยก็ได้ แล้วเผลอๆ ไฟก็อาจจะไม่เข้ามือถือเลย หากคุณสังเกตว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเริ่มทำงานช้าลงเรื่อยๆ ให้ลองตรวจสอบ cache ชั่วคราวของมันดูบ้าง สำหรับเครื่อง Mac สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Command ปุ่ม Shift และปุ่ม G ขณะที่เปิดหน้าเดสก์ท็อปซึ่งจะเป็นการเปิดหน้าต่างคำสั่งให้คุณสามารถไปยังโฟลเดอร์เฉพาะที่ต้องการเลือกได้ จากหน้านี้ให้พิมพ์ตามนี้เลย ตัวหนอน /library/caches โดยสัญลักษณ์ตัวหนอนจะหมายถึง Home Folder นั่นเอง หน้าต่างนี้จะแสดงไฟล์และโฟลเดอร์จำนวนมากที่แอปต่างๆ สร้างไว้ก่อนหน้า ตรวจสอบขนาดของโฟลเดอร์พวกนี้ให้ถี่ถ้วน ถ้ามันมีขนาดน้อยกว่า1 กิกะไบต์คุณก็สามารถปล่อยมันไปก่อนได้ ไม่ได้มีผลอะไรหรอก แต่ถ้ามันมากกว่า3 กิกะไบต์ขึ้นไป ก็ควรรีบลบไฟล์ทั้งหมดนั้นซะ หรืออย่างน้อยก็ลบไฟล์ที่ใช้พื้นที่เยอะเกินออกไปบ้าง โดยพื้นฐานแล้วไฟล์ในโฟลเดอร์ cache นั้นไร้ประโยชน์ เพราะมันช่วยให้การประมวลผลของบางแอปทำงานเร็วขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น เพราะงั้นบางตัวก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าลบมันออกจาก Mac ของคุณอย่างถูกวิธี คุณก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคอมพิวเตอร์ของคุณทำงานรวมๆแล้วเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยสำหรับเครื่อง PC ที่ใช้ระบบ Windows ให้กดปุ่ม Windows และปุ่ม S เพื่อเปิดแถบค้นหา จากนั้นพิมพ์ %temp% ลงไป คุณก็จะเห็น temp folder ซึ่งจะมีไฟล์แอปชั่วคราวทั้งหมดอยู่ ทีนี้ก็แค่ตรวจสอบขนาดไฟล์ต่างๆ ถ้ามันใหญ่เกินไปก็เริ่มปัดกวาดมันให้เกลี้ยง อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณทำงานอืดอาดยืดยาดก็คืออาจจะมีโปรแกรมที่เปิดทำงานค้างไว้เยอะเกินไปในแท็บ Startup สำหรับผู้ใช้ Windows คลิกปุ่ม Control Shift Escape เพื่อเปิดเครื่องมือ Task Manager จากนั้นไปที่แท็บ Startup เลือกโปรแกรมที่ต้องการเปิดใช้กับระบบของคุณ สำหรับระบบ Mac OS ไปที่ System Preferences คลิกที่ Users and Groups แล้วเลือก User จากนั้นคลิกไปที่แท็บ Login Items คุณสามารถลบหรือซ่อนแอปพลิเคชันใน Startup ได้จากหน้านี้ แต่ก่อนที่คุณจะปิดโปรแกรมใน Startup ทั้งหมดไป ขอให้คุณเช็คจนแน่ใจก่อนนะว่าคุณมั่นใจแล้วจริงๆ เพราะโปรแกรมของระบบภายนอกที่คุณติดตั้งไว้ อาจจำเป็นต้องใช้มันในการประมวลผลบางอย่างก็ได้ คีย์ลัดที่มีประโยชน์เวลาที่ Dock MacBook ทำให้คุณรำคาญ ให้กดปุ่ม Command Option D เท่านี้แผง Dock ก็จะหายไป และเมื่อคลิกอีกครั้งมันก็จะกลับขึ้นมาอีก วิธีที่รวดเร็วและง่ายมากๆในการวาดโลโก้ Apple ก็คือ เมื่อใช้โปรแกรมแก้ไขข้อความใดๆก็ตาม ให้กด Option Shift ปุ่ม K แล้วไอคอนของบริษัทก็จะปรากฏขึ้น แต่มันได้ผลเฉพาะตอนที่ใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ บนระบบ Windows และ Mac คุณสามารถเปิดฟังก์ชันการพิมพ์ตามคำบอกได้ สำหรับ Mac ให้ไปที่ System Preferences Keyboard และ Dictation ส่วนระบบ Windows การพิมพ์ตามคำบอกนั้นถูกติดตั้งด้วย Ease of Access จากนั้นเลือก Speech แล้วกดปุ่ม Windows กับปุ่ม H เมื่อคุณต้องการใช้ฟังก์ชันนี้ จู่ๆโปรแกรมที่คุณกำลังใช้งานก็หยุดนิ่ง ไม่ตอบสนองต่อสิ่งใดๆ คุณทั้งคลิก ร้องไห้ ด่าทอมันต่างๆ นานา ถ้าเจอปัญหานี้แล้วก็ลองทำวิธีเหล่านี้ดูสิ วิธีแรกคือการกดปุ่ม Ctrl Shift และ Escape ซึ่งเป็นการเปิดหน้าต่าง Task Manager ทีนี้คุณก็สามารถจัดการกับเจ้าโปรแกรมที่ทำให้หงุดหงิดได้ โดยการกด End Task ถ้าใช้ Mac ให้ลองกดปุ่ม Command Alternate Escape เปิดแอปที่คุณต้องการใช้งาน แล้วกดปุ่ม Windows กับลูกศรซ้าย จากนั้นเปิดแอปอื่นแล้วคลิกปุ่ม Windows กับลูกศรขวา เท่านี้ก็จะมีหน้าต่างของทั้งสองโปรแกรม เปิดอยู่บนหน้าจอของคุณ อยากตรวจสอบข้อมูลในงานเชิงวิชาการ ในขณะที่เปิดแหล่งข้อมูลเทียบไปด้วยใช่ไหม ไม่มีปัญหา อยากทำ Photoshop ขณะดูวิดีโอชีวิตสดใสไปด้วยใช่ไหม สบายบรือ การใช้ปุ่ม Windows ร่วมกับปุ่มบวกหรือลบ จะเปิดใช้งานแอปแว่นขยาย ซึ่งช่วยให้คุณซูมเข้าและออกได้ทุกจุดที่เคอร์เซอร์ชี้อยู่ สำหรับระบบ Mac OS ก็เช่นเดียวกัน แต่ต้องเปลี่ยนเป็นกดปุ่ม Alternate Command และบวกร่วมกันเพื่อซูม ตั้งค่าบลูทูธเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในเครือข่าย ใช้ PC ของคุณเป็น Hotspot Wi-Fi เปิดและปิดการแจ้งเตือน ฟังก์ชันเหล่านี้และฟังก์ชันอื่น ๆ อีกมากมายใน Windows เวอร์ชันใหม่พร้อมให้ใช้งานแล้วในจุดเดียว นั่นคือ Action Center สำหรับวิธีการเปิดมัน ให้กดปุ่ม Windows และปุ่ม A พร้อมกัน สำหรับผู้ใช้ Mac Notification Center ของคุณจะอยู่ที่มุมบนขวามือเสมอ หาไม่ยากเลย ถ้าคุณกำลังพิสูจน์อักษรประโยคยาวๆอยู่ อาจต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะปุ่ม Backspace สามารถลบตัวอักษรได้ทีละตัว ลบทั้งคำไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธี ต่อไปนี้คือวิธีลบข้อความทีละคำ เพียงกด Ctrl และ Backspace ในกรณีที่คุณใช้ Windows ส่วนสำหรับ Mac นั้นจะเป็นปุ่ม Command และปุ่ม Backspace ถ้าคุณต้องการหาข้อมูลออนไลน์ แต่ไม่อยากเปิดแท็บแยกกันสำหรับแต่ละคีย์เวิร์ด ให้พิมพ์ทั้งคีย์เวิร์ดโดยใช้คำว่า or แทรกระหว่างกลาง เช่นพิมพ์ว่าพจนานุกรม or แปล ลงในช่องค้นหาของ Google อย่าลืมพิมพ์คำว่า or เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดล่ะ ถ้าคุณกำลังง่วนอยู่กับการค้นหาข้อมูลออนไลน์ แล้วดันเผลอปิดแท็บที่สำคัญจริง ๆ ไปโดยไม่ได้ตั้งใจ การกด Ctrl Shift T จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณเอง สำหรับผู้ใช้ Mac ให้กดปุ่มลัด Command Shift T ถ้าคุณอยากเข้าชมบางเว็บไซต์ แต่ไม่อยากแชร์ที่อยู่ IP ส่วนตัว ให้ไปที่ Google Translate จากนั้นเลือกภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ และพิมพ์ที่อยู่ URL ที่คุณอยากเข้าชมลงในช่องด้านซ้ายมือ จากนั้นให้คลิกลิงก์